สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.ปริทรรศน์อยู่กับดิฉันจ่าสิบเอกหญิงชวันรัตน์กิ่งทองทาง FM 88.75 MHz และวิทยุออนไลน์ www.rbs934.org ค่ะผู้ฟังคะตามที่มีการปล่อยข่าวตามสื่อต่างๆนะคะว่าหากเบอร์มือถือของแต่ละท่านที่ผูกกับพร้อมเพย์หลุดออกไปจะถูกเปิดเผยยอดเงินในบัญชีค่ะจึงทำให้พี่น้องประชาชนนั้นเกิดความกังวลใจเป็นอย่างมากค่ะทั้งนี้นะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวรัชดาธนาดิเรกค่ะได้มาเปิดเผยนะคะว่าด้วยสถานการณ์ที่มีอาชญากรรมออนไลน์เกิดขึ้นหลากหลายรูปแบบล่าสุดก็มีการปล่อยข่าวว่าหากเบอร์มือถือที่ผูกกับพร้อมเพย์หลุดออกไปจะถูกเปิดเผยยอดเงินบัญชีทำให้ประชาชนนั้นเกิดความกังวลใจค่ะจึงขอชี้แจงว่าการเผยแพร่ข้อความดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จค่ะ นางสาวรัชดากล่าวว่าธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังชี้แจงข้อเท็จจริงว่าธนาคารและบริษัทที่ดูแลระบบกลางไม่สามารถนำข้อมูลลูกค้ามาเปิดเผยหรือขายต่อข้อมูลได้นะคะเพราะว่ามีกฎหมายรองรับอยู่ค่ะก็คือพรบธุรกิจสถาบันการเงินพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์และพรดควบคุมดูแลธุรกิจบริการการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะนอกจากนั้นนะคะก็มีประกาศคณะกรรมการธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ที่กำหนดในเรื่องการรักษาความมั่นคงปลอดภัยและการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะซึ่งผู้ให้บริการพร้อมเพย์ทั้งธนาคารพาณิชย์และผู้ให้บริการระบบกลางพร้อมเพย์ต้องปฏิบัติตามค่ะอีกทั้งธนาคารพาณิชย์และบริษัทที่ดูแลระบบกลางเป็นระบบปิด ที่มีการดูแลรักษาความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล ISO 27001 ด้วยนะคะคนภายนอกไม่สามารถต่อเข้ากับระบบพร้อมเพย์ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตทั่วไปได้รวมถึงการดูแลระบบสารสนเทศหรือ IT ค่ะในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยมาตรฐานความถูกต้องความพร้อมใช้ของระบบการดูแลการเข้าถึงข้อมูลการสำรองข้อมูลและการมีแผนรองรับกรณีฉุกเฉินค่ะทั้งนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนค่ะอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวนะคะและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆด้วยค่ะและเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากธนาคารแห่งประเทศไทยสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.bot.or.th หรือโทร 02 283 5353 ค่ะการที่ผู้อื่นรู้เบอร์มือถือที่ผูกพร้อมเพย์ไม่สามารถทำให้รู้ยอดเงินในธนาคารได้ค่ะโดยธนาคารและบริษัทที่ดูแลระบบกลางนั้นไม่สามารถนำข้อมูลลูกค้ามาเปิดเผยหรือขายต่อข้อมูลได้นะคะเพราะว่ามีกฎหมายควบคุมอยู่ค่ะ